ชีวิตที่อาศัย ที่อาศัยชีวิตของเราเรียกว่าปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่ก็มี1เสื้อผ้า2อาหาร3ที่อยู่อาศัย4ยารักษาโรค ปัจจัยสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้หรือเราจะหามาได้ด้วยการมีสตังค์ ด้วยการมีสตังค์ ฉะนั้นสตังค์ เราจะหามาได้ ก็หนึ่งก็คือด้วยบุญของเรา บุญที่เราจะ เกิดมาเราก็มีสังเกตบางคนว่าเกิดมาแล้วสมบัติก็เตรียมรอไว้ให้เราแล้ว อย่างที่สอง เราจะต้องไปหาเงินทองเราจะต้องไปหา บางอย่างจะต้องลงทุนก่อนเช่นลงทุนเรียน ลงทุนฝึกงาน ลงทุนที่จะ ฝึกกายฝึกวาจาแล้วก็ใช้ไปทำงานจึงจะได้เงินได้ทองมา ฉะนั้นจะต้องได้ด้วยความภาคภูมิใจ บางคนได้มาด้วยความทุจริตคดโกงฉกชิงวิ่งราว ได้มาแล้วอาจจะไม่ทำให้เรามีความสุข เพราะเป็นเงินที่ได้มาด้วยความเดือดร้อนทุจริตคดโกงฉกชิงวิ่งราว เมื่อถูกจับแล้วทำให้เรานั้นเสียชื่อเสียสกุลเสียวงตระกูล คนก็มีความรังเกียจ เหตุนั้นเราจะต้องได้ด้วยความสามารถ ถึงแม้ว่าจะช้าหน่อยเราก็จะต้องหามาได้ ในการใช้จ่าย เราก็จะต้องรู้จักใช้จ่ายใช้จ่ายอะไรบ้าง เมื่อมีเงินมีทองมาแล้วก็จะต้องนึกถึงผู้ที่มีพระคุณต่อเรา ก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือ เทวดาของเรา เทวดาของเราก็คือผู้ที่ปกป้องคุ้มครองให้เราเกิดมาในโลกนี้อย่างอยู่รอดปลอดภัยนี่เรียกว่าพวกเทวดาก็ได้แก่พ่อแม่ ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณต่อเรา อย่างที่สองเมื่อได้มาแล้ว เราก็ต้องนึกถึงว่าเราเนี่ยจะต้อง เอาไปทำบุญ เพราะว่าบุญเนี่ยเป็นเหตุให้ชีวิตเราดีขึ้นมีเงินมีทอง และเวลาทำบุญก็จะต้องให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางบรรพบุรุษของเราที่ตายไปแล้ว หรือเอาไว้กินเอง ร่างกายเรา เหน็ดเหนื่อยทำงานมาก็ต้องดูแลลูกเรา ดูแลสามีดูแลภรรยาพาเขาไปเที่ยวพาเขาไปกิน พาเขาไปพักผ่อนหย่อนใจเพราะบุคคลเหล่านี้เป็นกำลังใจให้เราทำมาหากิน ถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านี้ ก็จะทำให้เราขี้เกียจ แต่เมื่อมีลูกมีหลานมีสามีภรรยา มันก็ทำให้เราอยู่เฉยไม่ได้ต้องอดทน หรือร้อยทั้งร้อย เราเกิดมาจะต้องให้บุคคลผู้ที่เลี้ยงดูเรามาเนี่ยภาคภูมิใจ เช่นทำให้พ่อแม่ภาคภูมิใจ ถ้าเราทำไม่ดีติดคุกติดตารางเสียชื่อเสียงเขาจะผิดหวังต่อเรา เราก็เว้นจากสิ่งตรงนั้น ทำเพื่อพวกเขา อีกอย่างหนึ่ง เราจะต้อง เอาไป ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ อะไรอะไรที่เป็นประโยชน์เราก็เอาไปตรงนั้นหมายถึงว่าส่วนรวมที่ทำไปแล้ว ก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติแก่ตัวเรา เรียกว่าบริจาคเพื่อส่วนรวมเรียกว่าเสียภาษีอากรเป็นต้น ฉะนั้น การได้เงินได้ทองมาก็จะต้องมีหลักใหญ่ๆอยู่4อย่าง 1เอาไปใช้หนี้ก็คือดูแลพ่อแม่ 2ให้หนี้ก็คือเลี้ยงดูผู้ที่เป็นลูกเป็นหลาน พอต่อไปพวกเขาเหล่านั้นก็จะกลับมาเลี้ยงดูเรา <coughs> เอาไปฝังดิน คือเอาไปทำบุญ เอาไปทำบุญที่จะได้เกิดมาชาติหน้าภพหน้าจะได้มีเงินมีทอง อย่างที่สามเอาไปทิ้งเหว ทิ้งเหวก็หมายถึงว่าเอาไปกินเอง มันก็ปากเราเนี่ยใส่ไม่มีวันอิ่ม เราเหน็ดเหนื่อยทำงานมาทั้งปีทั้งเดือน เมื่อได้เงินมาแล้ว ก็ต้องเที่ยวบ้างกินบ้าง ดูแลอำนวยความสะดวกสบายที่บ้านเราขาดอะไรบ้างร้อนมีแอร์หรือยังไปทำงานมีรถลาหรือยังอาหารก็มีตังก็ไม่ควรที่จะกินอย่างอดอดยากยาก หรือแม้แต่ลูกเราหลานเราอยู่กับเราภรรยาสามีเราก็อย่าปล่อยให้เขากินอดอดยากยาก ต้องพาไปกินตรงนั้นตรงนี้บ้าง อีกอย่างหนึ่ง เราก็จะต้องรู้จักพักผ่อนหย่อนใจเลี้ยงดูผู้ที่ สามารถที่จะทำให้เรารวย <coughs> ใครบ้างที่ทำให้เรารวย ครูบาอาจารย์เพื่อนฝูงข้าทาสบริวารทำงานอยู่กับเราทำให้เรามีเงินมีทอง ต้องเลี้ยงพวกเขาให้ดี เลี้ยงอย่างไรบ้าง เขาเจ็บเขาป่วยไปดูแลพ่อแม่เขาลูกหลานเขาป่วยไปดูแล สองพาเขาไปเที่ยวเขาจะได้เป็นกำลังใจดูแลทำงานทำการอยู่กับเรา หรือปล่อยในบางครั้งให้เขารู้จักเป็นใหญ่เป็นโตควบคุมกันเอง คนไหนมีความรู้มีความสามารถมีความฉลาดก็ให้คนนั้นเป็นหัวหน้า คนที่ไม่ฉลาดก็คือทำงานด้วยตนเองเหนื่อยอยู่คนเดียว วางแผนไม่เป็น แต่บุคคลผู้ฉลาดก็รู้จักวางแผนว่า คนนี้หน้าตาดีต้องอยู่ในแผนกต้อนรับ แต่คนนี้มันขยัน คนนี้มีความซื่อสัตย์คนไหนมีความซื่อสัตย์ก็ให้ดูเรื่องเงินเรื่องทอง ไอ้คนนี้ขยัน ชอบทำงานหนักเราก็ดูในกลุ่มเดียวกันให้ไปทำงานด้วยกันตรงนั้น หรือบางคนในกลุ่มงานเนี่ยมันจะมีคนที่ <coughs> นิสัยไม่ค่อยดีนิสัยไม่เรียบร้อย เราก็ควรจะให้พวกนี้อยู่ห่างๆจากผลประโยชน์ต่างๆแต่ก็ต้องให้เท่ากัน หรือเวลามีลูกน้องทะเลาะกัน เราบางครั้งก็ต้องมีจิตเป็นกลางหมายถึงว่าไม่เข้าข้างฝ่ายใด รู้ว่าลูกน้องผิด บางครั้งก็ทำแกล้งไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็ยกโทษ ไม่ควรใช้วิธีไล่ออกหรือว่าทำให้เสียหน้าเสียตาเพราะเขาก็มีลูก <coughs> มีลูกมีหลานเหมือนกัน เมื่อเขามีลูกมีหลานเลี้ยงครอบครัวต้องอาศัยเงินทองจากเรา ก็ไม่ควรที่เราจะต้องไปไล่ออก หรือไปตัดเงินเดือนเขาก็ต้องเอาเขาไว้ใช้นั่นแหละ มันเป็นเรื่องของกิเลส โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรมหรือ พาลูกน้องลูกหลานเนี่ยปล่อยไปเที่ยวเข้าวัดเข้าวาให้เกิดมีจิตใจอ่อนโยนให้อาหารปลาให้อาหารเต่าไป ชีวิตเราก็จะได้ดีขึ้น ฉะนั้นชีวิตเราก็จะล้มลุกคลุกคลานแต่ถ้าคนมีธรรมะแล้วก็สามารถที่จะโยกอยู่ในโลกนี้ได้โดยที่ไม่เดือดร้อนนั่นเอง
เหตุนั้นผู้ที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองก็จะต้องมีหนึ่งฉันทะพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้นตั้งใจทำงานในสิ่งนั้น ข้อสองวิริยะคือตั้งใจทำความเพียร ไม่เกียจคร้านการทำงาน
ข้อ3จิตตะเอาใจฝักใฝ่ในการงานที่เราทำ หมายถึงว่าสนใจว่างานเนี่ยจะต้องแก้ไขอย่างไรต้องปรับปรุงอย่างไร 4วิมังสา คือการไต่ตรองพิจารณาถึงงานการที่เราทำแม้แต่บุคคลก็ตามสถานที่ก็ตาม เรียกว่ารู้เขารู้เรา ใครที่แข่งกับเรามั่งธุรกิจของเขาไปถึงไหนแล้วมันมีสิ่งแปลกสิ่งใหม่อะไรที่เราจะต้องปรับปรุงบ้าง